สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวอีกแล้วนะครับก็วันนี้ลุงน้ำตาลมาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์แมลงสยามนะครับ ก็อยู่บริเวณอำเภอแม่ริมนะครับ ไปซื้อบัตรแล้วก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่ามีแมลงแปลกๆอะไรให้ดูบ้างเดินเข้ามาจุดแรกเลยนะครับทางประตูเนี่ย ก็จะมี เขาจะเอาแมลงเนี่ย มาทำเป็นรูปของทวีปนะครับ เป็นรูปของทวีป ในโลกนะครับก็เป็นทวีปต่างๆในโลกนะครับ พอเดินเข้ามาด้านหน้าสุดก็จะเป็น แมลงนะครับ ผีเสื้อนะครับผีเสื้อ ต่างๆนะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นแคตตาล็อกของแมลงอะไรไม่รู้เพื่อนๆคนไหนรู้ลองคอมเมนต์มานะครับ <coughs> เข้ามาก็ <coughs> จะมี จอนะครับ เล่าเรื่องต่างๆให้เราได้ <coughs> ขอโทษนะครับ ก็ด้านในก็จะผนังก็จะเขียนรูปแมลงรูปอะไรพวกนี้ ชีวิตของพวกเราเต็มไปด้วยเรื่องราวมหัศจรรย์นะครับ <coughs> เดินเข้าไปก็จะมี บทความต่างๆนะครับซึ่ง อธิบายนู่นอธิบายเกี่ยวกับแมลงต่างๆนะครับ นี่นะครับจะเป็นการอธิบาย เกี่ยวกับการฟังเสียงแมลงอะไรพวกนี้จักจั่นร้องเพลงได้อย่างไรนี่เจ้าตัวนี้แมลงอะไรไม่รู้ ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านใน พอเดินเข้ามาดูด้านนี้เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับอันนี้ ด้วงเขาเรียกด้วงนะครับด้วงชนิดต่างๆ ก็ด้วงกวางพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วง <coughs> ไอ้ตัวเนี้ยลุงน้ำตาลเรียกเจ้าตัวออดแอดนะครับ เวลาเขาเป็นๆเนี่ยเขาจะมีเสียงออดแอดออดแอด นี่นะครับ ก็จะมีชื่อของเขาบอกนะครับ นี่นะครับมาแล้วมาดูด้านใน เนี่ยเวลาเขา ทำเล่น ชนด้วงกวางนะครับเขาจะใช้ตัวเนี้ยเป็นการเล่น นี่ก็จะเป็นนี่เลย ด้วงกวางชนิดต่างๆนะครับให้เพื่อนๆดู ลุงน้ำตาลมาสะดุดตาที่เจ้าตัวนี้ใหญ่มากนะครับเนี่ย มีสามเขาตัวใหญ่มาก ดูอีกครั้ง ก็แปลกอันนี้สองเขาแต่เป็นเขาด้านข้างนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่โอ้ยตัวใหญ่ของแท้นะครับอันนี้ ดู2นิ้วลุงน้ำตาลไม่พอต้องประมาณ เนี่ย3นิ้วถึงจะปิดหมด ถ้า2นิ้วก็ปิดไม่หมดนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่ดู มาด้านนี้ก็จะเป็นแมลงพวกออดแอดลุงน้ำตาลจะเรียกพวกออดแอดแมงออดแอดแมงอะไรเงี้ย แล้วให้ดูตั๊กแตนตัวนี้อลังการมากนะครับเพื่อนๆดูตั๊กแตนตัวนี้ แล้วดูมือลุงน้ำตาลปิดได้ครึ่งหนึ่งอะครับ ฝั่งนี้ขยายปีกมาอีกครึ่งหนึ่ง ตัวใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผีเสื้อพันธุ์ต่างๆแล้วก็มีแมลงแจมอยู่ด้วย นี่เรามาดูผีเสื้อสวยๆเลยครับนี่ ก็เป็น ผีเสื้อพันธุ์ต่างๆนะครับซึ่งเขาสตาฟไว้ ก็สวยงาม นี่นะครับ ดูผีเสื้อนี้ เป็นผีเสื้อที่บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ยดู เนี่ยแมลงตัวนี้ใครเคยเห็นมั่งว่ามันเป็นแมลงอะไร ไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ยดู โซนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผีเสื้อนะครับ ก็จะเป็นผีเสื้อชนิดต่างๆ เนี่ย แล้วก็จะมีด้วงกวางนะครับเนี่ย แต่มาแต่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยนิ้วเทียบกับนิ้วเนี่ย2นิ้วว่าปิดพอดี มาด้านในนี้ก็จะเป็นผีเสื้อเป็นแมลงชนิดต่างๆนะครับเนี่ย อันนี้เหมือนตัวอะไรเอ่ย เนี่ยใครเคยเห็นมั้งครับตั๊กแตนกิ่งไม้ ดูขนาดตัวนะครับดูฝ่ามือของลุงน้ำตาลยังยาวยังสั้นกว่าเลย เนี่ยดูดิ เนี่ย ตั๊กแตนกิ่งไม้ โน่นโอ้โหแมลงแปลกๆเพียบเลยที่เราไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ยดู เนี่ย เป็นแมลงแปลกๆที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ เนี่ยดูด้วงกวางตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับใหญ่เกือบเท่ากำปั้นเด็กนะครับ <coughs> ก็เป็นสัตว์แปลกๆที่ลุงน้ำตาลก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อย่างตั๊กแตนเนี่ยตัวนั้นน่ะใหญ่เกือบเท่าข้อมือเด็กเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยมองแบบนี้อาจจะตัวเล็กแต่ถ้าจริงๆอ่ะเขาตัวใหญ่มากนะครับ เนี่ย <coughs> เนี่ยตัวใหญ่มากนะครับเนี่ยมองในกล้องอาจจะตัวเล็กแต่ตัวจริงนี่คือใหญ่มากนะครับ เนี่ย ก็ ที่ผนังเขาก็จะมีจำแนกแมลง ว่าตัวไหนคืออะไรนะครับ เนี่ยมาดูฝั่งนี้ก็จะเป็น <coughs> ด้วงกวางตัวใหญ่ เนี่ยดู2 นิ้วนะ2 นิ้วลุงน้ำตาลดูเทียบได้ไหม ใหญ่มากนะครับ ดูสิ ตัวมันใหญ่ อ่ะอันนี้นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งลุงน้ำตาลเล็กไปถนัดตาเลย อ่ะ2 นิ้ว ก็ยังปิดไม่มิดนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูผีเสื้อตัวใหญ่ๆนะครับมาดูตรงนี้ นี่ เพื่อนๆดูนะครับตัวใหญ่มากดูมือลุงน้ำตาลเนี่ยอ่ะขอบข้างสุดเลย ได้แค่นี้นะครับมือลุงน้ำตาล ก็ประมาณ2 มือถึงจะปิดหมด มาทีนี้มาดูตะขาบแต่ตัวนี้เล็กนะครับเล็กลุงน้ำตาลเคยเจอไซส์ใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวดูตั๊กแตนกิ่งไม้อะไรเนี่ย ตัวมันยาวมากเนี่ย คืบเลยคืบอีก แมลงบางตัวก็ไม่เคยเห็นนะ
ตัวใหญ่
ใช่นี่ลายลายอยู่นะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังนะ
ไหนแมงป่องไง
แม่งบอก
ตัวเล็กอันนี้ตัวธรรมดาตัวเล็ก แมงป่องกิ้งกือ
โคตรแพง
แมงป่องแมงป่อง
จักจั่นไม่เคยเห็นตัวใหญ่นะต่อข้างก็
โอ้ยดูจักจั่นยักษ์ ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งเลย มาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นบูธแม่แขวนเนี่ย
มันติดหรอ
ก็จะเป็นบูธผีเสื้อ นานาชนิด
โอ้จากอเมริกาเลยนะเนี่ย ทำไมคนสมัยก่อนเขาเรียกแมงกะบี้ล่ะก็เรียกเหมือนบ้านเราเลยนะ
บี้
เหมือนอีสานเลยนะ ผีเสื้อ
บางพันธุ์นี่มาจากอเมริกาใต้ มาจากอเมริกา อันนี้มาจากอเมริกาใต้นะครับเนี่ย มาดูมุมนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ตั๊กแตนอะไรเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ ดูนิ้วโป้งลุงน้ำตาล เล็กไปถนัดตา นี่ดู ตั๊กแตนนะครับเนี่ย <coughs> ด้านนี้น่าจะเป็นตัวเป็นอยู่นะ หรือเป็นตัวตาย ตัวเป็นหรือตัวตายมั้ง น่าจะเป็นตัวตายนะครับ นี่ก็จะเป็น ด้วงกวางแต่นี้ด้วงดอกไม้ดู ตัวใหญ่เท่ากำปั้นเด็กเลย ของประเทศอะไรไม่รู้ เนี่ยแมงกวางเนี่ยกวางซองกวางซางเหนือเขาเรียกกวางซางแต่ลุงน้ำตาลเรียกด้วงกวางนะครับเนี่ย ใหญ่มาก ถ้าเป็นวิถีทางอีสานนะครับเจ้าตัวเนี้ยสองตัวเนี่ยสามารถป่นน้ำพริกได้ถ้วยหนึ่งเลย เนี่ยดูแต่ละตัวไซส์ใหญ่มากนะครับ อันเนี้ย <coughs> เป็นกรอบในขนาด50 เซนนะครับเนี่ยความยาวน่าประมาณ56-50 เซน ดูแล้วดูขนาดตัวแมลง ก็สวยงาม อันนี้น่าจะเป็นตัวเป็นหรือว่า เป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ
ผีเสื้อ
นอนผีเสื้อนะครับตัวเป็นๆ เขาโตไปก็จะเป็นผีเสื้อใช่ไหมเนี่ย ไหนอันไหนเดี๋ยวมาดู ผีเสื้อบ้านเราใช่ไหมอันนี้ ก็เป็นหนอนผีเสื้อนะครับของบ้านเราเป็นพันธุ์ของบ้านเรา
แล้วก็เดี๋ยวเชิญเป็นแมงมุมแล้วก็มีเต่าแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสวน
อ๋อส่วนผีเสื้ออยู่โน่น อ๋อโอเคไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปดูแมงมุมนะครับ มาโซนนี้ก็เป็นโซนแมงมุมนะครับนี่ ตัวใหญ่ ยักษ์ นี่ก็คือพันธุ์อะไรเอ่ยจาก เป็นพันธุ์จากอาร์เจนตินานะครับเนี่ย คือเขาจะบอกไว้ว่าเป็นพันธุ์มาจากไหนซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นพันธุ์จากอาร์เจนตินา อันนี้ก็อาร์เจนตินานะครับ อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเจอพันธุ์แปลกๆเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะ พาเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เขาสตาฟไว้แล้ว ก็จะเป็นพันธุ์ต่างๆนะครับดูหน้าตา เดี๋ยวไปดูมีพันธุ์ไหนแปลกๆมั่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกอะไรทารันทูล่าอะไรเงี้ย เดินมาตรงนี้ลุงน้ำตาลจะไม่ให้ดูรังต่อนะครับ รังใหญ่มาก ก็เป็น สัตว์ปีกที่อันตรายนะครับค่อนข้างจะอันตรายถ้าใครพบเจอเนี่ยไม่มีความชำนาญก็ให้หนีเอานะครับ อย่าไปเข้าใกล้ นี่แล้วมาดู ของจริงหรือเปล่าเนาะ ทำไมมันใหญ่จัง นี่ตัวอะไรเนี่ย เหมือนแมงสาบป่าเลย แมลงสาบ จ้ำสีส้ม6จุด นี่นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูทางโน้นสวนผีเสื้อ มาถึงด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนผีเสื้อนะครับกรุณาจะเปิดประตูทิ้งไว้เพราะผีเสื้อมันจะออก เปิดไปไงเปิดออก อ่ะ ให้มันเข็นแม่เข้ามา
มันมีใช้ไหนโน่นน่ะ
โอ้โอ้แม่ไม้
เอาออกเลย มาเข็นเข้ามา เดี๋ยว
เดี๋ยวมันติด
ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เข้ามาจากข้างในนะครับเข้ามาอยู่ สวนผีเสื้อนะครับ ก็ด้านในก็จะมีผีเสื้อหลากชนิดนะครับ บินเต็มเลย ไปเข้าไปดู
เพราะมันเดินวนได้นี่หว่า
ได้ไง นี่นะครับด้านบนก็จะมีผีเสื้อบิน
เดี๋ยวยกแม่เดี๋ยวยก
นี่นะครับผีเสื้อก็บินเต็มไปหมดเลย
เข้าไปไหนหมด ก็ไปไม่ อ๋อนี่มันเป็นสวน
ส่วนผีเสื้อ
โอ้โหเปิดพัดลมให้ผมด้วยนะเนี่ย
อ่ะ ไปเดี๋ยว ไปเดินดูทั่วๆนะครับ
ผีเสื้อ
เข้ามาด้านในก็จะมาเจอกรงอีกัวน่านะครับ ตัวใหญ่มาก ไป ข้างในมีอะไรอีกก็จะเป็นพวกอีกัวน่าเป็นพวกอะไรเนี่ย ให้เพื่อนๆมาดูเขาเรียกแมงไม้
อะไร
เป็นแมลงนะครับเนี่ย เห็นไหม ห้อยอยู่เต็มเลยเกาะอยู่เต็มเลยเนี่ย อันนี้คือแมลงนะครับ
ตาดีใช้ได้
เนี่ยให้ดูชัดๆตัวนี้คือแมลงนะ มาเจอตัวแปลกๆเขาให้แล้วครับนี่
นอนให้ดี มันเป็นตัวโตด้วยนี่
เห็นไหม ตัวใหญ่
ยังก็
เนี่ย เห็นไหม
เวลาตัวเล็กๆมันก็ยังเล็กๆอยู่
เห็นไหม แมลงนะครับเนี่ย
นี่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 
แมลงนะ เป็นแมลงตัวใหญ่ๆ เนี่ยแมลงนะครับเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่ใบไม้นะ
แล้วก็ให้จบรายการด้วย
เนี่ยอันนี้ก็แมลงนะ เนี่ย ให้เพื่อนๆมาดู นี่คือแมลงนะครับเนี่ย แล้วมาดูอีกตัว นี่นะครับ ไปไหนละ อันนี้แมลง แล้วอีกตัว นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตัวนี้แมลงนะครับเนี่ยปลายนิ้วลุงน้ำตาลเนี่ยดูนะ เดี๋ยวเขาจะขยับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
นี่ตัวหนึ่งอยู่เนี่ย
เห็นไหมขยับแล้ว
ถ่ายรูปก็หน่อย
เขามันเกาะมือเขาไม่กล้านี่
แต่ตัวเนี้ยใหญ่
เนี่ยอันนี้ก็เป็นแมลงนะ ไม่ใช่กิ่งไม้นะครับเนี่ยเป็นแมลงนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเขาเดินละ เนี่ยเขาเป็นแมลงนะครับเขาไม่ใช่กิ่งไม้ ก็มหัศจรรย์นะครับเขาพรางตัวได้ เนียนมาก ถ้าเรามองเราก็ว่าเป็นกิ่งไม้แหละเนี่ยตัวนี้คือแมลงนะครับเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย ไม่ใช่กิ่งไม้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวไปไหนแล้ว คือเขาจะพรางตัวเป็นสีต้นไม้อย่างนี้เลย
ไปดูฝั่งนู้น
ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน มาโซนนี้ก็จะเป็นตุ๊กแก ลายเสือดาว ก็จะเป็นตุ๊กแกพันธุ์แปลกๆนะครับอันนี้ตุ๊กแกลายเสือดาวเหมือนกัน ส่วนมา ด้านโน้นก็จะเป็นพวกอีกัวน่านะครับ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นแมงป่องนะครับด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ยเขาเรียกหนู หนูหรืออะไร
โอ้คุด
อะไรเนี่ย
หนอนนกหรือไม่ก็
ตัวอะไร
เม่นแคะ
เม่น
เม่นแคะเฮดฮอก
อันนี้เม่นแคะ
อันนี้ก็จับได้
เอ้ยนี่มันตัวอะไรอะ
ได้ลูบค่อยๆลูบเขา
ขนไม่แข็ง อย่าไปจับแรง
อยากเลี้ยงเต่า
ไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พิพิธภัณฑ์สัตว์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แมลงชนิดต่างๆนะครับก็เป็นๆอยู่นะครับเขาเลี้ยงด้วย มันมองเหมือนเยลลี่นะครับเนี่ย คล้ายๆเยลลี่ ก็ตอนนี้เดินออกมาทางออกด้านนี้แล้วนะครับก็ สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลพาเพื่อนๆมาชมแมลงแปลกๆนะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ